ละครฤทัยบดี ล่าสุดช่องเจ็ดเปลี่ยนตัวพระเอกแบบกระทันหัน สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ยังไม่ทันได้ถ่ายทำเปลี่ยนตัวพระเอกแบบกระทันหัน ล่าสุดทางช่องเจ็ดได้เปลี่ยนตัวจากพระเอกจิณ จิณณะเป็นบิวณัฐพล กลายเป็นประเด็นแฟนๆถกเถียงกันอย่างมาก ซึ่งเรียกว่าทำเอาแฟนละครของทางช่องเจ็ดออกอาการแบบมึนๆงงๆกันพักใหญ่เลยนะครับผม หลังอยู่ๆบทบาทหนึ่งในพระเอกละครฤทัยบดี ที่เมื่อก่อนประกาศวางตัวนักแสดงไปแล้วว่าประกอบไปด้วยโดนัทภัทรพล จิณ จิณณะ ประกบด้วยสองนางเอกดาวรุ่งอย่างกานต์ณัชชาและเจนนี่ชนิสลานั่นเอง แต่แล้วต่อมาก็กลับปรากฏว่ามีการเปลี่ยนตัวหนึ่งในพระเอกจากจิณ จิณณะไปเป็นบิวณัฐพลแทน กลายเป็นประเด็นให้แฟนๆทางช่องถกเถียงกันอย่างหนักมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เกี่ยวกับในเรื่องนี้นั่นเอง ซึ่งล่าสุดได้เปิดเผยข้อมูลเรื่องนี้ว่าได้รับข้อมูลมาช่วงสัปดาห์ที่แล้วว่า จิณ จิณณะได้ถอนตัวจากละครเรื่องฤทัยบดี เพราะทางผู้จัดการและน้องจินได้ตัดสินใจร่วมกันและขอถอนตัวจากละครเรื่องนี้ ช่องไม่ได้ถอดแต่เป็นความประสงค์ของผู้จัดและตัวของน้องเองนั่นเอง ซึ่งทางผู้จัดก็เลยส่งเรื่องไปยังค่าย ค่ายก็เลยส่งเรื่องไปยังช่อง ช่องเลยมอบหมายให้กับแคสนักแสดงใหม่ขึ้นมา ทางค่ายก็เลยเลือกเป็นบิวณัฐพล จึงเสนอแคสไปยังช่อง ช่องอนุมัติ บิวเลยไปทำการ fitting ดังที่ทุกคนได้เห็นภาพที่เราจะนำมาเสนอกันนะครับคุณผู้ชม ซึ่งทุกคนอย่าตกใจอย่าดราม่าใส่ช่องและอย่าดราม่าใส่แฟนคลับกันเลยนะครับผม ว่าช่องเป็นคนถอดพระเอกคนดังกล่าวนั่นเองนะครับผม ซึ่งทุกอย่างมันก็ต้องล้วนมีเหตุมีผลมีต้นเหตุต่างๆ ในส่วนของละครใหม่ของจิณ จิณณะมีติดต่อมาแล้ว ส่วนจะเป็นเรื่องไหนค่ายไหนคงต้องรอติดตามชมกันนะครับผมคุณผู้ชม